เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนจะต้องลงผ่านแอปทางรัฐนะครับสำหรับใครที่ลงไปแล้วนะครับมีถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับท่านไม่ต้องลงทะเบียนนะครับประมาณ 14.5 ล้านคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงเลยนะครับท่านจะต้องลงผ่านแอปทางรัฐนะครับในส่วนของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้จะต้องรอทางรัฐบาลชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะสามารถลงได้ที่ใดบ้างนะครับและส่วนกำหนดการลงนะครับจะลงภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้นะครับแล้วก็ทุกๆ 2 ปีนะครับจะมีการลงทะเบียนนะครับเพื่อคัดสรรนะครับหรือว่าคุณสมบัติต่างๆนะครับที่จะได้รับนะครับ ส่วนคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับหรือว่าผู้ต้องขังนะครับเจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับหรือว่าต่อครอบครัวนั่นเองนะครับหรือว่าไม่มี วงเงินนะครับในการซื้อนะครับที่อยู่อาศัยไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับแล้วก็วงเงินซื้อรถนะครับไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยลงทะเบียนเลยนะครับท่านจะต้องทำการลงใหม่ในเดือนมีนานี้แน่นอนนะครับยืนยันโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับออกมายืนยันแล้วนะครับจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ในเดือนมีนานี้แน่นอนนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ